รากผักชี4รากตัดลงไปได้เลย เม็ดผักชีครับ1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ขมิ้น1ข้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ตามด้วยใบมะกรูดซอย ข่าหั่นแว่น กระเทียมครับ20กลีบ พริกแดงจินดา12เม็ด แล้วก็หอมแดงที่เราหั่นไว้ เหลือเป็นต่อนเป็นต่อนแบบนี้ โอ้โห ดีงาม นะครับ ปีกกลางแบบนี้น้ำหนัก1กิโลกรัมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ตักเครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้เนี่ยใส่ลงไป สมุนไพรเนี่ยต้องเยอะๆนะครับ ถึงจะอร่อย แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ผงชูรสครับ ใส่ตามชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ขออนุญาตเลยนะ ต้องใส่ถุงมือ ไม่งั้นน่ะ มือสวยงามสีเหลืองแน่นอน <laughs> แจ็คได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับ ใช้ไฟกลาง นึ่งเป็นเวลา 25-30 นาที จนกว่าปีกไก่จะสุก ผ่านไป 25 นาทีปีกไก่สุกแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาดูครับ โอ้โห กลิ่นหอมมาก ให้ได้กลิ่นและสีสันนะ ปีกไก่ ปีกใหญ่ๆ เน้นๆ แบบนี้เลย คาดว่าจะต้องแหวกก่อน นี่ครับ สุกนะ สุกถึงเนื้อใน สุกหมดครับ ไม่มีเลือดแดงๆ มา ชิมกัน เป่าก่อนนะ นุ่มมาก นี่ครับ ดูความนุ่ม กลิ่นหอม รสชาติดีมากเลยครับ